ก็ขยับขึ้นลงขึ้นลงได้พร้อมกันแทบมันก็ใส่เลยอแ <We go. S 2> บบว่าฮุยโก้ตาบอกน้งพลอยด้วยแบบว่าต่อก็ต้องเลิกกันจริงๆอม่ชอบเมื่อไหร่มากากว่า ดูบอกว่าพี่ชอบมอไซค์อ่ะพี่ไม่ชอบเบนซ์บรรกามันไม่โยงไปไหนวะเนี่ยบอยนั่งไม่ได้บอยบอยเกียร์ไอ้ยพอยนั่งไม่ได้บอกพอยเกียร์สเตอร์บอยเป็นโรคกลัวสเตอร์้ใส่ผ่านร้อนมากพลอยต้องใค่ไหนใส่ผ่านโอ้โหรักอ่ะบอกพูดได้คำเดียวอะไรวารักอ่ะพลอยรักออโตมิติกอ่ะเนี่ย องครับคุณคุณบอลครับมันดีครับชอบสัมภาษณ์คุณเลยอขอบคุณชอบกับกาะตอนนคุณจะมาหรือไม่มาไม่รู้อะเออตอนนั้นมันใกญ่มากดิมันเยอะนะกระซิบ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 เยอะมากเริ่มเริ่มแบบการหนักแล้วอ่ะเห็นไหมพอก็อย่างนี้เดี๋ยวล้วนมัดได้ไม่ตางกระชับเลยวะ เดี๋ยวได้ถ้าเกิดขาดถุงมือกามให้พี่ให้เนื้อติดเลยไปเลยขุดตุดไปขึ้นไปครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะเดี๋ยวเจอร้านเชือกอยู่แล้วราเชือหนี่อยจัดมาพี่หนึ่งถุงกล้วย